เปล เครื่องสำหรับนอน ใช้ไกวหรือโยก เปลเป็นเครื่องนอนที่นิยมใช้กันมานานแล้วในประเทศไทย ส่วนใหญ่เรียกกันว่า เปลยวน เป็นอุปกรณ์ระดับภูมิปัญญาชาวบ้าน ใช้เป็นที่นอนอันแสนอบอุ่น อีกทั้งเป็นที่เอนกายสำหรับพักผ่อนในยามว่าง ในอดีตบ้านเรือนไทยที่มีใต้ถุนสูง มักนิยมแขวนเปลยวนไว้ใช้รับแขกและพักผ่อน ปัจจุบันเปลยวนเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย วัสดุที่ใช้ทำเปลยวนนั้นมีหลากหลายชนิด ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดก็ให้ความรู้สึกและสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป อีกหนึ่งทางเลือกของผู้ชื่นชอบเปลในปัจจุบัน คือเปลที่ทำมาจากหนัง หนังซึ่งมีความทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศ สามารถรับน้ำหนักและยืดหยุ่นได้ดี ที่สำคัญมีสีสันสดใส เศษหนังเหลือใช้จากโรงงานได้ถูกนำมาแปรรูปด้วยแนวความคิดและภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่น เกิดเป็นเปลหนังพันเกลียวของดีประจำตำบลด่านช้าง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์
คือมีพัฒนากรแล้วก็เกษตรเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเรา แล้วก็มีนักศึกษาจากมหาลัย เราก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ตอนนั้นมาเข้าค่ายมาพัฒนาหมู่บ้านของเราเนาะเป็นหมู่บ้านที่เป็นมีแต่ป่า ทีนี้ก็เขาก็เริ่มหาอาชีพเสริมให้พวกเรา เพราะว่าทำนาครั้งเดียวเนาะปีนึงมันแล้ง ก็มีผักตบชวาในคลองมันเยอะ เขาก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้มาใช้เป็นให้เป็นประโยชน์ เริ่มทำคือทำกระเป๋าก่อน ทำกระเป๋าแล้วมันไม่สำเร็จก็ลองมาถักเปดู พัฒนากรผู้หญิงเขาจะเป็นคน เป็นวิทยากรสอนพวกเราทำค่ะ ปีพ.ศ. 2546 ใช้ทำให้มันเส้นเล็กๆผักตบชวามันเส้นใหญ่เนาะก็ตากแห้งแล้วทำมันเส้นใหญ่มันถักไม่สวย ก็ลองมาทำเปดูมันถักเกลียวใหญ่ได้เป นอนดีนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ความคงทนอ่ะมันไม่ค่อยไม่อยู่ได้ไม่นานค่ะ ผักตบชวาเวลาถูกน้ำถูกอะไรเนี่ยมันจะขึ้นราเนาะก็ขาดยุ่ยไปแต่หนังไม่ขาดถ้าไม่ถูกของมีคมบาดนะจ๊ะ ก็เลยมีพ่อค้าเขาเอาหนัง PVC มาจากที่ว่าหนังทำที่เหลือจากทำโซฟาค่ะมาให้ดูใส่รถ3ล้อมาให้พวกเราดูลองถักดู แล้วก็พัฒนาจากผักตบก็เป็นหนัง PVC มาเรื่อยๆลองดู
ด้วยความรู้พื้นฐานแต่เดิม บวกกับความช่างสังเกตและความคิดสร้างสรรค์ เกิดเป็นเปลที่มีสีสันสดใส แปลกใหม่ จนเป็นที่นิยมของท้องตลาด
เวลาไปอบรมอะไรทีเนี่ยเขาจะถามข้อมูลอย่างเงี้ยเนาะว่าทำไมสีเปถึงเป็นสีเดียวพื้นอย่างเงี้ยชอบทำเปสีพื้นสีเดียวกันสีน้ำตาลก็สีน้ำตาลเลยทำไมไม่คิดที่จะว่าปรับปรุงมาเป็นลายใหม่ไม่เราก็ลองทำดูมันก็ทำได้ แยกสีให้ถูกตามลายมันก็เข้าลายบางคนแยกลายไม่ถูกแยกสีไม่ถูกมันก็ดูเลอะหมดนะทั้งผืน เวลาพันเกลียวต้องพันสีให้ถูกให้ดึงสีมาเข้าหากัน อย่างเส้นเนี้ยดึงไปแล้วสีแต่กลับมาต้องกลับมาให้ถูกสี ไม่ใช่ดึงไปแล้วดึงพันไปเรื่อยๆไม่ได้คือเราช่วยกันคิดว่าจากสีหลากสีสีมันเป็นอย่างนี้ผ้าสีจะขายดีเนาะสีพื้นสีแดงเนี่ยจะขายดีกว่าเพื่อนทีนี้สีดำมันต้องซื้อมาปนกันพ่อค้าเขาต้องสีดำมาค้าด้วยสีดำสีครีมเนี่ยมันจะขายยากไปอ่ะทีนี้เลยคิดว่าทำยังไงที่ไม่ให้สีดำกับสีครีมมันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์คือพ่อค้าเขาไม่ต้องการนะเนาะ ก็เลยลองทำกันดูช่วยกันคิดว่าเอาเงี้ยเอาสีเนี้ยมาใส่กับสีเนี้ยมันจะได้ไหม เราก็ทำได้ลองคิดช่วยกันคิดช่วยกันทำคือจะมีกรรมการรุ่นเดียวกันหมดรุ่นป้าก็ทำอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำได้แล้วก็มาบอกรุ่นป้า
แต่กว่าจะทดลองจับคู่สีหรือคิดรูปแบบใหม่ๆออกมานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องทดลองทำผสมผสานจนได้งานที่ดีมีสีสันสวยงามและมีคุณภาพทำให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนมีความชำนาญจนสามารถผลิตชิ้นงานที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเทียบเท่ากัน
พ่อค้าเขาต้องการลายยังไงก็ได้ขอให้มีสีติดสีดำ ทำยังไงก็ได้ค่ะที่มันดูแล้วดูดีอ่ะแล้วก็ให้มีติดสีดำอย่างสีแดงแดงกับดำอย่างเงี้ย ให้มีสีติดทุกผืน สีที่เด่นเด่นหน่อย แต่ห้ามเอาลายดำกับขาวมาใส่กันเขาไม่ชอบพ่อค้าค่ะ นอกนั้นใส่กันได้หมด แล้วก็ดูเกลียวดีฝีมือดี คือเราต้องเน้นตรงนี้ถ้าฝีมือไม่ดีเราก็ไม่เอาเลยกลุ่มเราเราจะไม่เอาเราจะรู้เลยว่าคนไหนทำยังไงคือเกลียวไม่แน่น ผ้าเก็บไม่สนิทจะมีผ้าข้างในมันจะเป็นเขาเรียกผ้าไส้อะไส้นุ่มๆสีขาวอะจะออกมาเราจะเอาหนังกบให้หมดเราต้องบอกเขาอย่างนี้ เปรียบเทียบกันได้ถ้าจากที่ฝีมือไม่ดีกับฝีมือดีเป็นยังไง เราก็ต้องค่อยบอกเขาว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ แล้วก็ทำให้เขาดูเขาก็จะนั่งมองถ้าคนสนใจเนาะถ้าคนบอกไม่เอาคือเราไม่รับของเขาเลยกลุ่มอะ กลุ่มจะไม่รับของไม่ซื้อของเลยเพื่อมันไปเสียกับกลุ่มเราเนาะถ้าฝีมือไม่ดีอะ ถ้าคนใหม่เราต้องเน้น ถ้าเราจะรับเขาอะเราต้องเน้นฝีมือจ้ะ
สินค้ามาตรฐานที่เกิดจากประสบการณ์ ความชำนาญ และความใส่ใจในคุณภาพ ก่อเกิดเป็นมูลค่าที่สร้างรายได้อย่างพออยู่พอกินให้แก่คนในท้องถิ่น
ดีกว่ากันเยอะแตกต่างกันเยอะเมื่อก่อนขายไม่ได้ก็มีความสุขเพราะก็ทำของเขาปกติจ้ะหลังจากการทำนาช่วยเป็นอาชีพเสริมที่ได้ มีแบบคล้าย ซื้อกับข้าวได้ อย่างเงี้ยมาทดแทนกันได้บางทีเนี่ยป้าเนี่ยเขาไม่ทำนาจะเป็นอาชีพหลักของเขาแล้วไม่ใช่อาชีพเสริม ทำได้นะคะป้า มีเงินจ่ายค่าไฟมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าข้าวได้เลย เพราะวันหนึ่งคนละผืนน่ะได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ทำอะไรลูกเขาไปนาบางทีก็ไปช่วยลูกของเล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับมา เราทำไม่ค่อยไหว เอาก็พออยู่ได้
จากอาชีพเสริมสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวจนกลายเป็นอาชีพหลักความภาคภูมิใจของสมาชิกในกลุ่มก็ยังไม่หยุดอยู่เท่านี้ แต่การได้เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไปสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่และบุคคลผู้ที่สนใจเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเป็นรางวัลที่เกิดจากความพยายาม
ก็มีหน่วยงานทางราชการเขาก็ติดต่อเขาเข้ามาดูงานเรื่อยๆมีนักศึกษาเขาจะมาดูงาน อย่างเงี้ยมันก็ เราก็ไม่ได้ใจตอนพ.ศ. 2549เราจะได้คัดสรรปีแรกได้4 ดาวได้เข้าเมืองทองได้เข้าเฝ้า พระวรชายาด้วยสาธิตให้เขาดูให้ความรู้เวลาเขาถามมาเนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะมา2 ครั้งแล้วก็ได้ไปฝึกสอนตาม หน่วยงานที่เขาติดต่อมาก็เราก็ทำตรงนี้เรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็มีหน่วยงานรู้จักมีคนรู้จักเขาก็บอกว่าเปทำแล้วมันไม่เสียมันอยู่ได้นานเขาก็ติดต่อให้เราไปสาธิตทำให้ดู จ้างไปเป็นวิทยากรกี่วันกี่วันเขาจะติดต่อมาให้เราไป ค่ะรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปเผยแพร่ตรงนี้จ้ะแต่เวลาเราไปทำทุกคนจะสนใจนะเวลาไปสอนอย่างเงี้ย สอน นักโทษก็เคยไป สิ่งตรงเนี้ยเราทำมานานแล้วก็เผยแพร่ให้เขาได้เรียนรู้ต่อจากพวกเราเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้นานหรือเปล่าแต่ก็เราก็พยายามตั้งใจสอนทุกคนที่ไปสอนพวกเขา แต่เขาก็สนใจทุกคนเขาจะเรียกอาจารย์อาจารย์ตรงนี้รู้สึกภูมิใจมาก <laughs> จากชาวนาก็ได้ไปสอนเขาก็เรียกอาจารย์อย่างเงี้ยจ้ะ
คงมีไม่กี่คนที่รับรู้ว่าชิ้นงานโอท็อปจากฝีมือชาวบ้านแต่ละชิ้นที่วางจำหน่ายอยู่นั้นล้วนเกิดจากความตั้งใจและความภาคภูมิใจ ความใส่ใจที่ใส่ลงไปในชิ้นงานแต่ละชิ้นคุณค่าที่ตอบแทนกลับมาเป็นเม็ดเงินคงได้ไม่มากก็น้อย แต่ผลกำไรที่จะได้รับไม่ใช่เพียงแต่เม็ดเงินแต่มันคือความภาคภูมิใจในอาชีพและความสุขที่ได้รับจากงานที่ทำนั่นเอง
ความตั้งใจแล้วก็ความภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้ค่ะพอดูแล้วออกมาคือช่วยลดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นอาชีพเสริมที่ทำให้เรามีความสุขทำเราเห็นผ้าสีขึ้นมาปุ๊บเราจะอยากทำเลย ลองมาดูตอนเขาเอาผ้าลงใหม่ๆเขาจะมีความรู้สึกกระตือรือร้นพอได้ผ้าปุ๊บเขาจะคัดสรรสีเลยว่าแยกสีนี้ใส่สีนี้เขาอยากทำอยากเห็นว่าสีเนี้ยกับสีเนี้ยทำด้วยกันแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ดูเขามีความสุขกับการทำงานตรงนี้ แต่ละคนที่เรากลุ่มเราทำกัน คือความตั้งใจ ในการทำแต่ละชิ้นงานที่ออกมาค่ะ พวกเราภูมิใจที่เห็นชิ้นงานของเราออกมาทุกครั้งที่เสร็จ ว่าเราทำแล้วฝีมือเราเป็นยังไง
เปลเครื่องนอนที่สร้างความอบอุ่นและเป็นอุปกรณ์สร้างความเพลิดเพลินประจำบ้าน แน่นอนหากเปลที่ถูกสร้างด้วยความตั้งใจและใส่ใจแล้วย่อมสร้างความสุขและความอบอุ่นให้แก่ผู้ใช้ เพราะความสุขที่เกิดจากผู้สร้างย่อมไปถึงผู้ใช้ได้อย่างแน่นอน